ฝืนชะตาชายาอสูรตอนที่221องค์ชายผู้ไร้ค่า 5 ในแคว้นเสวียนอุ่นณประตูที่เหล่าองค์ชายต้องออกมาสร้างฐานอำนาจของตนเมื่อเติบใหญ่เวลานี้ภายในตำหนักองค์ชายหกกู่รั่วอวินให้คนเตรียมน้ำร้อนก่อนจะใส่ยาสมุนไพรลงในถังอาบน้ำพูดกับเจ้าอ้วนด้านข้างว่าอีกเดี๋ยวเจ้าลงไปแช่ในน้ำแช่อยู่3 ชั่วโมงแล้วค่อยออกมาข้าจะบอกเจ้าอีกอย่างยาสมุนไพรเหล่านี้มีฤทธิ์รุนแรงแต่สามารถถ่ายพิษในร่างของเจ้าออกมาได้ข้าต้องการช่วยเจ้าถอนพิษออกมาก่อนภายหลังค่อยแยกไขมันออกมา หากเจ้าอดทนไม่ได้ก็ให้นึกถึงสิ่งที่เจ้าพบเจอในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้หรือนึกถึงเนื้อที่เจ้าชอบกินก็ได้และเจ้าจะสามารถอดทนต่อไปได้ เมื่อพูดจบนางก็ไม่ให้โอกาสองค์ชายหกได้ไถ่ถามอะไรอีกก็เดินจากไปทันทีในตอนที่นางปิดประตูก็ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังออกมาจากข้างในราวกับหมูถูกเชือดภายนอกห้องกลุ่มสาวใช้ที่ยืนล้อมรอบไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีได้แต่มองไปทางประตูห้องที่ปิดสนิทในตาทอ แววบางอย่างไม่รู้ว่าองค์ชายกำลังทำอะไรอยู่กันแน่เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังอยู่3 ชั่วโมงทำให้ทั้งตำหนักขององค์ชายหกนั้นน่าหวาดผวาเป็นที่สุดจนเมื่อเวลาผ่านมา3 ชั่วโมงเสียงที่เหมือนกับหมูถูกเชือดก็เงียบลงทั้งตำหนักกลับสู่ความสงบเงียบ แต่ว่าเมื่อเหล่านางกำนัลเข้าไปเก็บถังอาบน้ำที่ผังหลานใช้เสร็จแล้วพวกนางได้กลิ่นที่เหม็นจนเกือบสลบไปน้ำสำหรับอาบที่เคยเป็นสีเขียวขุ่นส่งกลิ่นเหม็นฉุนออกมาเกรงว่าแม้แต่กูรั่วอวินก็คิดไม่ถึงว่าในร่างของผังหลานจะมีพิษสะสมอยู่มากมายเช่นนี้ท่านเทพธิดาท่านให้ข้าอาบน้ำที่มียาอะไรผสมอยู่กันแน่เกือบจะฆ่าข้าตายเสียแล้ว ภายในสวนผังหลานเพิ่งเดินออกมาก็เห็นกูรั่วอวินกำลังชื่นชมพันไม้อยู่เขาก็รีบเดินไปหานางทันทีพร้อมโอดครวญออกมาหากไม่ใช่เพราะสุดท้ายแล้วร่างกายของเขาสดชื่นสบายตัวบางทีเขาอาจจะสงสัยว่านางจงใจทำร้ายเขา เจ้าอ้วนเจ้าลองไปฝึกพลังดูมุมปากของกูรั่วอวินยกขึ้นพูดอย่างราบเรียบ ท่านเทพธิดาท่านจะทำอะไรข้าเป็นแค่คนไร้ประโยชน์เรื่องฝึกวิชาฝึกไปก็ไร้ความหมายผังหลานขบขันในอดีตเขาเคยลองฝึกวิชาสุดท้ายพลังวิญญาณที่ไหลเวียนอยู่ในชีพจรอุดตันทำอย่างไรก็เปิดไม่ออกสุดท้ายเขาจึงยอมแพ้ได้ยินดังนั้นคู่รั่วอวินเผยยิ้มบางเจ้าลองดูก่อนเถอะ ได้ในเมื่อท่านไม่เชื่อถ้าเช่นนั้นข้าจะลองให้ท่านดู เมื่อพูดจบผังหลานทรุดตัวลงนั่งกับพื้นเริ่มดูดกลืนพลังวิญญาณรอบข้างเข้าไปเดิมทีเขาเตรียมใจไว้ก่อนแล้วถึงอย่างไรก็คงต้องล้มเหลวอีกครั้งแต่ว่า บังเอิญดูดซึมพลังวิญญาณได้หรือผางหลานกระพริบตานี่เกิดอะไรขึ้นเขาเป็นแค่คนไร้ประโยชน์หรือนี่เป็นสิ่งที่ราชครูของแคว้นทำนายไว้อีกทั้งราชครูเคยพูดไว้ว่าเขาไม่มีทางทำอะไรได้ที่ผ่านมาก็เป็นเช่นนั้นมาตลอดแต่มาเวลานี้เกิดอะไรขึ้น เห็นได้ชัดกูรั่วอวินรับรู้ถึงความสงสัยของผางหลานจึงเอ่ยปากพูดเรียบๆว่าเจ้าไม่ได้เป็นคนไร้ประโยชน์โดยกำเนิดเหตุที่ทำให้เจ้าหมดหนทางฝึกพลังคือเจ้าถูกวางยาในตอนที่ยังอยู่ในครรภ์มารดาจึงเป็นสาเหตุให้ชีพจรอุดตันทำให้เจ้าไม่อาจดูดพลังวิญญาณได้ เมื่อครู่ข้าช่วยเจ้าถ่ายพิษออกมาเวลานี้เจ้าก็เหมือนคนธรรมดาในสมองของผางหลานยังไม่ทันได้ไตร่ตรองอะไรจนเวลาผ่านไปชั่วครู่เขาจึงเริ่มเข้าใจคำพูดของนางต่อมา พลันรู้สึกโกรธขึ้นมาตอนที่222องค์ชายผู้ไร้ค่า6บัดซบผู้ใดที่เลวทรามเช่นนั้นถึงขนาดวางยาพิษข้าหากไม่ใช่เพราะเจ้าระยำคนนั้นข้าคงไม่กลายเป็นคนไร้ ประโยชน์และหากข้าไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ข้าคงไม่มองว่าตนเองต่ำต้อย สุดท้ายจึงประชดตัวเองจนกลายเป็นเช่นนี้หากข้ารู้ว่าเจ้าคนชั่วช้าผู้นั้นเป็นใครข้าจะสังหารมันทั้งตระกูล ผางหลานเดือดดาลเป็นที่สุดท่าทีขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเช่นนั้นราวกับจะกลืนกินอีกฝ่ายเข้าไปสวรรค์รู้ดีหลายปีมานี้ชีวิตของเขาราวกับไม่ใช่คน เขาไม่มีวันปล่อยคนร้ายที่ทำเรื่องชั่วเช่นนี้ไปแน่ จริงสิแล้วที่ท่านราชครูทำนายชะตาชีวิตของข้าไว้ล่ะ ผางหลานกลอกตาไปมาครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ราชครูผู้นี้โดยปกติแล้วใกล้ชิดกับผู้ใดที่สุดเขาใกล้ชิดกับหลินกุ้ยเฟยที่สุดเขาเป็นพี่ชายของหลินกุ้ยเฟยพี่ชายร่วมอุทธรพี่ใหญ่พี่รองและพี่สี่ตายไปนานแล้วพี่สามเป็นโอรสของหลินกุ้ยเฟยทั้งยังเป็นผู้ที่เป็นไปได้มากที่สุดว่าจะได้รับสืบทอดบัลลังก์ฮ่องเต้ส่วนผู้ที่ไปตามราวีข้าที่ไม่ได้อยู่แถวโรงเตี๊ยมคือพี่ห้า ด้วยเกรงว่ากูรั่วอวินจะไม่เข้าใจถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาผางหลานจึงอธิบายไปในคราวเดียวในตอนที่ฟังสิ่งที่ผางหลานเล่ากูรั่วอวินลูบปลายคางครุ่นคิดบางอย่างราชครูผู้นี้ไม่ธรรมดาทั้งยังเป็นญาติของพระสนมส่วนองค์ชายสามเป็นหลานชายของเขาดังนั้นเป็นไปได้ว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเขา เลวเจ้าอ้วนรู้แก่โทสะแท้ที่จริงราชครูคิดร้ายกับข้า เสียแรงที่ข้าเคารพเขาช่างสิ้นเปลืองความรู้สึกนักก่อนที่เขาจะคลอดออกมาราชครูก็กำหนดคำทำนายไว้แล้วว่าเขาเป็นคนไร้ความสามารถแต่เจ้าอ้วนเคารพเขาดังเทพเจ้า คิดไม่ถึงว่าไม่เพียงแค่ฮ่องเต้ของแคว้นเสวียนอู่เท่านั้นที่เป็นผู้ยอดเยี่ยมแต่เจ้าอ้วนผู้นี้นั้นกลับเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมในกลุ่มผู้ยอดเยี่ยมด้วยกันแต่ไหนแต่ไรมานางไม่เคยพบผู้ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้มาก่อน เจ้าอ้วนเจ้ามากับข้ากูรั่วอวินเลิกคิ้วหากเจ้าอยู่ที่นี่จะต้องมีคนมารบกวนพวกเราไปหาสถานที่เงียบสงบเพื่อลดน้ำหนักเถอะ3 เดือนหลังจากนี้ข้าจะต้องนำไขมันออกมาจากร่างของเจ้าให้หมด วิธีการลดน้ำหนักที่รั่วอวินพูดถึงคือการใช้ยาสมุนไพรไม่ทราบชื่อกองหนึ่งผสมน้ำให้เจ้าอ้วนแช่ดังนั้นทุกวันรั่วอวินจะต้องได้ยินเสียงร้องครวญครางราวกับหมูถูกเชือดของเจ้าอ้วนแต่วิธีการนี้ทำให้เห็นผลชัดเจนทุกครั้งหลังแช่น้ำในถังน้ำจะมีชั้นไขมันสีเหลืองลอยอยู่ไขมันเหล่านั้นถูกขับออกมาทางรูขุมขนแน่นอนในตลอดช่วงเวลาการลดน้ำหนักเจ้าอ้วนยังถูกกู่รั่วอวินบังคับให้ฝึกพลังแต่น่าเสียดายพรสวรรค์ของเจ้าอ้วนไม่สูงส่งอะไรอีกทั้งเจ้าตัวยังเกียจคร้านดังนั้นภายใน3 เดือนนี้จึงก้าวหน้าได้แค่พลังลมปราณขั้น2ความก้าวหน้านี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการที่กู้รั่วอวินใช้ยาช่วยดังนั้นกู้รั่วอวินจึงยอมแพ้ที่จะให้เขาฝึกพลังลมปราณต่อไป แต่เมื่อเทียบกันแล้วเจ้าอ้วนมีความเป็นเลิศในการบริหารบ้านเมืองคนเช่นนี้จึงจะเหมาะสมที่จะกลายเป็นฮ่องเต้ของแคว้น เมื่อเป็นฮ่องเต้ก็ไม่จำเป็นต้องมีพลังที่แข็งแกร่งมากมายแต่ต้องมีความสามารถที่ปกครองประชาชนให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขอีกทั้งแคว้นเสวียนอูยังมีตระกูลเซียแห่งเทียนเฉิงเพียงแค่ได้รับความเห็นชอบจากเทียนเฉิงใครก็สามารถนั่งบัลลังก์ฮ่องเต้ได้ไม่มีใครกล้าแย่งชิงบัลลังก์นอกเสียจากจะกระทำความผิดร้ายแรงตระกูลเซียจึงจะเลือกผู้ที่สืบทอดบัลลังก์ฮ่องเต้ใหม่ แต่ที่ผ่านมาเจ้าอ้วนไม่เคยแสดงความโดดเด่นออกมาถูกราชครูประเมินว่าในภายหน้าจะไร้ความสามารถจนเขาเริ่มดูถูกตนเองภายในห้องทรงอักษรร่างในอาภรณ์สีเหลืองสง่านั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรอ่านตำราบนโต๊ะบางครั้งเขาก็ขมวดคิ้ว บางครั้งก็ถอนใจบางครั้งก็เศร้าใจ ตอนที่223องค์ชายผู้ไร้ค่า7 3 เดือนแล้วเจ้าอ้วนหายไป3 เดือนแล้วหรือเขาจะโกรธเกลียดข้าจึงออกจากบ้านไป หรือเป็นเพราะไม่ทันระวังก่อเรื่องไว้ด้วยเกรงกลัวความผิดจึงหลบหนีไป ผางจือหวงถ่ายถอนใจเขานวดคิ้วเบาๆพูดอย่างปวดเศียรเวียนเกล้าแต่ที่ข้าทำเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อเขาหรือ ทั้งหมดเพื่อเขาเหตุใดเขาไม่เข้าใจถึงความจำใจของข้า ในตอนที่พูดนั้นผางจือหวงค่อยๆเงยหน้าขึ้นเขาพบว่ามีร่างลับๆล่อๆร่างหนึ่งเข้ามาใกล้ตัวเขาจึงตะคอกขึ้นอย่างเดือดดาล เจ้าเป็นใครกล้าบุกเข้ามาในห้องทรงอักษรเช่นนี้หรือคิดจะลอบสังหารข้า องครักษ์ตายไปหมดแล้วหรือจึงปล่อยให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้บุกเข้ามาในตอนที่กำลังโกรธนั้นผางจือหวงกระโดดจากโต๊ะหนังสือมาด้านหน้าเอ่ยปากถามชายหนุ่มที่ยืนลับๆล่อๆ เขาไม่พูดอะไรก็ขว้างพัดขนนกออกไปเจ้าช่างโอหังนักแค่คนที่มีพลังปราณขั้นสองยังกล้าลอบสังหารข้า หรือเพราะไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาก็ดีช่วงนี้ข้าอารมณ์ไม่ดียังไม่มีที่ระบายข้าจะใช้เจ้าเป็นที่ระบายความหงุดหงิด ด้วยวิสัยของผางจือหวงเมื่อคร่ำเคร่งกับการอ่านตำราไม่ชอบให้มีใครอยู่ข้างกายดังนั้นทั้งห้องทรงอักษรจึงมีเขาเพียงผู้เดียวดังนั้นจึงไม่ระวังคำพูดใดๆก็เอ่ยปากออกมาจนหมดไม่แยแสต่อฐานะฮ่องเต้ของตน เนื่องจากเมื่อ3 เดือนก่อนผางหลานทำให้ราชครูหมดสติไปหลังจากนั้นก็หายตัวไปทุกวันราชครูก็มาตามมาหาตัวผางหลานกับเขาแต่ราชครูผู้นี้ความสามารถไม่ธรรมดาเขาจึงไม่กล้าล่วงเกินนั่นทำให้เขาไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นักเวลานี้พอดีกับที่มีคนไม่กลัวตายมาเยือนถึงที่แล้วเหตุใดเขาจะไม่ระบายความหงุดหงิดออกมา ในตอนที่ผางจือหวงซัดฝ่ามือออกไปชายหนุ่มที่ถูกเขาจับตัวไว้ส่งเสียงร้องแหบๆออกมา ไอ้ยาเสด็จพ่อของลูกพระองค์จะตีหม่อมฉันหรือหม่อมฉันเป็นโอรสของพระองค์ บัดซบมือสังหารเล็กๆเช่นเจ้ากลับบังอาจแอบอ้างว่าเป็นลูกชายของข้าเหตุใดข้าจึงไม่รู้ว่ามีบุตรเช่นเจ้า ผางจือหวงยิ่งเดือดดาลมือสังหารผู้นี้ช่างโอหังนักถูกจับได้แล้วยังทำตัวไร้ยางอายเรียกคนอื่นว่าบิดาแอบอ้างเป็นญาติของเขามีโทษถึงตายหลังจากที่พูดประโยคนี้บุรุษหนุ่มร้องไห้ออกมาอย่างน่าสงสาร เสด็จพ่อหม่อมฉันเป็นโอรสของพระองค์จริงๆหม่อมฉันคือผางหลาน ผางหลานผางจือหวงนิ่งอึ้งไปก่อนจะมองบุรุษหนุ่มที่ถูกจับไว้ในกำมืออย่างสังเกตโดยละเอียด บุรุษหนุ่มผู้นี้แม้จะไม่ถึงกับผอมบางแต่ร่างกายของเขาก็สมส่วนแม้รูปโฉมของเขาจะไม่โดดเด่นหากรวมอยู่ในกลุ่มคนก็ไม่ได้โดดเด่นเหนือคนอื่นแต่เขามีผิวที่ขาวผ่องสายตาคู่นั้นมองไปทางผางจือหวงอย่างเสียใจ ที่จริงก็พูดได้ว่าร่างของชายหนุ่มตรงหน้ามีส่วนคล้ายผางหลานอยู่หลายส่วนอีกทั้งน้ำเสียงก็เหมือนกัน เจ้าคือผางหลานผางจือหวงมองเขาอย่างหวาดระแวงไม่ใช่ว่าเขาจำบุตรชายของตนเองไม่ได้แต่ว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปจนน่าตกตะลึง เวลา3 เดือนเปลี่ยนเจ้าอ้วนที่หนัก500 ชั่งจนกลายเป็นเช่นนี้ไม่ว่าใครก็ไม่อยากเชื่อ เสด็จพ่อพระองค์ทรงลืมไปแล้วหรือตอน5 ขวบหม่อมฉันไปแอบดูนางในอาบน้ำอายุ7 ขวบหม่อมฉันยังต้องให้เสด็จแม่ป้อนข้าวอายุ12 ขวบยังฉี่รดที่นอนหม่อมฉันเป็นโอรสของเสด็จพ่อจริงๆผางจือหวงที่เดิมที่ยังไม่เชื่อผางหลานเมื่อได้ฟังดังนั้นก็เชื่อในทันทีว่าคนตรงหน้าคือบุตรของตน ไม่มีเหตุผลอื่นใดเรื่องเหล่านี้นอกจากเขาและฮองเฮาก็มีผางหลานเท่านั้นที่รู้คนอื่นไม่มีใครรู้เพื่อที่จะรักษาหน้าให้ผางหลานแม้แต่ผ้าห่มที่ผางหลานฉี่ใส่ก็ถูกฮองเฮาเผาทิ้งด้วยมือตัวเองเรื่องนี้แม้แต่เหล่านางกำนัลที่ติดตามปรนนิบัติเขาก็ไม่รู้ ตอนที่224องค์ชายผู้ไร้ค่า8ผางหลาน3 เดือนมานี้เจ้าไปทำอะไรอยู่ที่ไหน ทั้งยังเปลี่ยนแปลงไปจนเป็นเช่นนี้ผางจือหวงกวาดตาขึ้นลงมองผางหลานพลางเอ่ยปากถามอย่างสงสัยใคร่รู้ ในเวลานี้เขายังต้องใช้เวลาไตร่ตรองเรื่องนี้อีกสักหน่อย ในที่สุดความปรารถนาที่เขาใฝ่ฝันถึงแม้ยามหลับก็บรรลุผลแม้จะเชื่อยากไปสักนิดภายใน3 เดือนเจ้าอ้วนสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จ โอ้สวรรค์โปรดให้เวลาข้าได้ตื่นเต้นยินดีสักหน่อยเถอะ เสด็จพ่อหม่อมฉันทำเช่นนี้ก็เพื่อเสด็จพ่อพระองค์ทราบหรือไม่ว่าเวลา3 เดือนนี้หม่อมฉันลำบากเพียงใด เพื่อซื้อยายุยืนมาถวายพระองค์หม่อมฉันออกเดินทางไปยังแดนชิงหลงทุ่มกำลังแรงกายมหาศาลจึงจะได้ยาอายุยืนมาทั้งยังต้องยืนหยัดมุมานะอย่างที่สุดหม่อมฉันจึงผ่ายผอมลงเช่นนี้ ผางหลานร่ำไห้จนน้ำมูกน้ำตาไหลเล่าถึงความยากลำบากที่เขาต้องเผชิญตลอดเวลา3 เดือนเพื่อให้ได้ยาอายุยืนมาซึ่งทั้งหมดเป็นสิ่งที่เขาแต่งขึ้นเพื่อสื่อถึงว่าเขารักบิดามากมายเพียงใดเพื่อบิดาแม้แต่ความยากลำบากเช่นนั้นก็ประสบมาแล้วไม่มีบุตรชายคนไหนที่กตัญญูยิ่งไปกว่าเขา ผางจือหวงถูกหลอกด้วยน้ำตาของเขาเด็กดีไม่แปลกเลยที่เจ้าเป็นโอรสของข้าหากเจ้าสามเจ้าห้าเป็นผู้ใหญ่รู้จักคิดได้เช่นเจ้าพ่อก็คงเบาใจจริงสิยาอายุยืนอยู่ที่ใด รีบนำออกมาให้พ่อดูในตอนที่เอ่ยปากนั้นดวงตาทอแววตื่นเต้นจับจ้องไปที่ผางหลานแม้แต่ลมหายใจยังถี่กระชั้นขึ้น แม้เขาจะอยู่ในแคว้นเสวียนอู่แต่ก็ได้ยินชื่อเสียงของห้องโถงร้อยเทวามานานคิดไม่ถึงว่าเขาจะได้ยาอายุยืนมาเช่นนี้แล้วจะไม่ให้เขาตื่นเต้นยินดีได้หรือ ผางหลานเผยยิ้มล้วงเอายาออกมาจากในเสื้อในตากลอกไปมาเล็กน้อยเสด็จพ่อนี่คือยาอายุยืนแต่ว่าลูกยังมีอีกเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าอยากทูลเสด็จพ่อเจ้าของห้องโถงร้อยเทวาหรือก็คืออาจารย์ของหมอผีที่ในระยะนี้ได้ยินชื่อเสียงอยู่บ่อยครั้งลูกใช้ความอุตสาหะเชิญนางมาขอให้นางช่วยตรวจดูพระพลานามัยของเสด็จพ่อท่านเทพธิดาให้เขาคิดหาวิธีที่จะแนะนำตัวนางวิธีการเช่นนี้น่าจะใช้ได้เช่นนี้ภารกิจของเขาก็ลุล่วงเสียที ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของนางแล้วอะไรนะผางจือหวงเผยสีหน้ายินดีสองมือเอื้อมมาจับไหล่ของผางหลานแน่นสีหน้าเต็มไปด้วยความปีติยินดีอย่างปิดไม่มิด เจ้าว่าเจ้าของห้องโถงร้อยเทวาอาจารย์ของหมอผีอัจฉริยะผู้ปรุงยาอายุยืนเวลานี้นางอยู่ที่ใดเร็วเข้ารีบไปเชิญนางมาไม่ถูกนางยิ่งใหญ่เพียงนั้นควรเป็นข้าที่ไปพบนางด้วยตัวเองเด็กๆรีบมาช่วยข้าเตรียมตัว มองไปยังผู้เป็นบิดาที่มีท่าทีลนลานตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกผางหลานอดไม่ได้ที่จะกลอกตาไปมาในใจนึกนับถือกู่รั่วอวินเป็นที่สุดไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะได้เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เช่นนางไม่เพียงแค่ได้เป็นฮ่องเต้แต่สามารถทำให้ทุกแคว้นจับตามอง เวลานี้นางพำนักอยู่ในตำหนักของหม่อมฉัน หากพระองค์เสด็จไปพบนางกระทันหันเช่นนี้ คงไม่เหมาะสมนัก อีกประเดี๋ยวหม่อมฉันไปเชิญนางเข้าวัง เพียงแต่ไม่ง่ายเลยที่ลูกจะเชิญนางมาได้ เสด็จพ่ออย่าให้ใครอื่นทำให้นางตกใจจนหนีจากไป ได้แน่นอน สีหน้าของผางจือหวงเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างตื่นเต้นยินดีหากสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับห้องโถงร้อยเทวาได้ อย่าว่าแต่ยาอายุยืนเลยไม่แน่ว่าในวันหน้าอาจมีโอกาสซื้อยาอายุวัฒนะอื่นๆที่ล้ำค่ายิ่งกว่า ไม่ผิดสิ่งที่ผางจือหวงพูดคือมีโอกาสได้ซื้อ เพราะชื่อเสียงของห้องโถงร้อยเทวาทำให้ราคาถูกปั่นขึ้นสูงลิบมีผู้คนมากมายแค่โอกาสซื้อยังไม่มี ตอนที่225ร่างที่คุ้นตา1เสด็จพ่อเวลานี้หม่อมฉันจะไปเชิญท่านเทพธิดามา แต่ว่าพระองค์อย่าทรงแสดงท่าที่จับจ้องนางอย่างโรคจิตจนแม้แต่หม่อมฉันมองแล้วยังอยากจะวิ่งหนีไป ผางหลานกลอกตาไปมามองบิดาของตนด้วยสายตาดูถูกดูแคลนอย่างไม่เกรงใจ เพียงแต่ว่าเมื่อพูดจบเขาก็วิ่งหนีไปทันทีโดยไม่ลังเลและเป็นเช่นนั้นจริงๆผ่านไปชั่ววินาทีเสียงที่เต็มไปด้วยความกราดเกรี้ยวดังไล่หลังไป เจ้าเด็กบ้าเจ้าว่าใครโรคจิตหยุดเดี๋ยวนี้ เขาโมโหจนแทบจะพ่นไฟออกมาเมื่อได้ยินคำพูดเช่นนั้นผางหลานก็ยิ่งเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น หยุด เขาโง่หรืออย่างไรหากไม่วิ่งหนีออกมาคงถูกตีจนก้นบวม เจ้าเด็กบ้าถึงอย่างไรข้าก็เป็นฮ่องเต้ของแคว้น เจ้าควรเห็นแก่หน้าข้าบ้าง ผางจือหวงโมโหจนกระโดดไปมา เจ้าเด็กบ้าคนนี้กล้าด่าเขาว่าเป็นโรคจิต เขาโรคจิตตรงไหนกัน หรือแม้จะโรคจิตจริงๆก็คงไม่มากมายกว่าเจ้าเด็กบ้าคนนั้น เขาสาบานหากจับเจ้าเด็กคนนั้นได้หากไม่ตีมันจนก้นบวมเขาจะไม่เป็นฮ่องเต้อีก ใครห้ามก็ไร้ประโยชน์ ภายในจวนของราชครูหลังจากได้ยินคนของตนรายงานดวงตาที่รีเล็กอยู่แล้วก็ลดขนาดลงอีกทั้งยังทอประกายเย็นชา เจ้าบอกว่าเจ้าอ้วนกลับมาแล้ว เขาไม่มีทางลืม3 เดือนก่อนภายในโรงเตี๊ยมเขาได้รับความอับอายเพียงใด เจ้าอ้วนคนนั้นกล้าเอาก้นของมันมานั่งทับบนร่างของเขาต่อหน้าต่อตาผู้คน กล้าเอาแก้มก้นมาสัมผัสหน้าของเขา วันนี้เพียงแค่นึกถึงเรื่องนั้น หลินเยว่ก็นึกอยากจะฉีกร่างของเจ้าอ้วนเป็นชิ้นๆ นี่เป็นความอับอายที่เขาไม่เคยประสบมาก่อน รายงานท่านราชครูองค์ชายหกลดน้ำหนักได้สำเร็จแล้วขอรับทั้งยังพาตัวเจ้าของห้องโถงร้อยเทวามาด้วย เรื่องนี้องครักษ์ที่ทำหน้าที่อยู่นอกห้องทรงอักษรที่เราซื้อตัวไว้แอบได้ยินมา ทหารที่มารายงานก้มหน้าลงเอ่ยปากตอบหลินเยว่ ห้องโถงร้อยเทวา มุมปากของเขายกยิ้มเย็นพูดอย่างประชดประชันว่า แม้ไม่รู้ว่าเจ้าอ้วนใช้วิธีใด จึงลดน้ำหนักได้สำเร็จแต่พูดว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับห้องโถงร้อยเทวา เรื่องนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ ห้องโถงร้อยเทวาเป็นคนระดับใด แม้ข้าจะไม่เคยพบหน้าเจ้าของห้องโถงร้อยเทวา แต่สตรีที่เป็นอัจฉริยะโดดเด่นไปทั้งสี่แคว้น ข้ารู้ว่าคนเช่นนางจะต้องหยิ่งทะนง เจ้าอ้วนผู้ที่ไม่มีอะไรโดดเด่นจะมีดีอะไรให้นางเห็นข้า แม้ไม่รู้ว่าเจ้าอ้วนไปหาสตรีผู้นั้นมาจากที่ใดให้ฮ่องเต้พอพระทัย แต่ไม่ว่าอย่างไรข้าจะไม่ยอมให้ฮ่องเต้ถูกมันหลอก ในตาของหลินเยว่ทอแววโหดเหี้ยม บนใบหน้าเผยยิ้มเย็น ไม่รู้ว่าเจ้าอ้วนนึกบ้าคลั่งอะไรขึ้นมา เมื่อก่อนมันยอมตกต่ำด้วยความยินดี เวลานี้กลับรู้จักทำให้ฮ่องเต้พอพระทัย แต่ว่าแม้ฮ่องเต้จะโปรดปรานมันก็ไม่ใช่คนที่ฮ่องเต้ทรงเลือกทั้งหมดเป็นเพราะผู้ที่สามารถตัดสินใจต่อความเป็นไปของเสวียนอู่ได้ มีเพียงตระกูลเซียแห่งเทียนเฉิง เจ้าอ้วนในเวลานี้ก็เป็นแค่คนไร้ประโยชน์ ตระกูลเซียไม่มีทางยอมให้มันสืบทอดราชบัลลังก์อีกทั้ง นี้เป็นผลมาจากแผนการของเขาและหลินกุ้ยเฟยผู้เป็นน้องสาว แน่นอนว่าที่สำคัญคือเพราะเขาเป็นต้นเหตุหากไม่ใช่เพราะเริ่มแรกเขาทำนายว่าในภายหน้าเจ้าอ้วนจะไร้ความสามารถมันคงไม่ดูถูกตนเองเช่นนั้น แม้ไม่รู้ว่าในระยะนี้ได้รับแรงกระตุ้นอะไรจึงเริ่มอุตสาหะขึ้นมา แต่น่าเสียดายมันละเลยต่อความพยายามมา 20 ปี แม้จะเริ่มขยันขึ้นมาในเวลานี้ก็ไร้ผล องค์ชายห้าก็เป็นแค่เศษสวะหยิ่งยโสบ้าอำนาจไม่เห็นหัวผู้ใดเดิมทีก็ไม่อาจเป็นคู่แข่งขององค์ชายสาม แต่ว่าหากไม่เป็นเช่นนี้จุดจบขององค์ชายห้าคงเหมือนกับองค์ชายใหญ่ องค์ชายสองและองค์ชายสี่ที่ตายไปอย่างลึกลับ ตอนที่ 226 ร่างที่คุ้นตา 2 ตำหนักองค์ชายหกกูรั่วอวินเห็นร่างของใครบางคนพุ่งมาหานางจากที่ไกลๆมุมปากยกขึ้นเผยยิ้มบาง กลับมาแล้วหรือ เป็นอย่างไรบ้าง เสด็จพ่อของเจ้าคงพึงพอใจต่อความเปลี่ยนแปลงของเจ้า ได้ฟังดังนั้นผางหลานมีท่าทีคับข้องใจพูดอย่างเศร้าเสียใจว่าท่านอย่าพูดเลยพูดขึ้นมาแล้วข้ารู้สึกโกรธนัก ข้าสงสัยจริงๆว่าตกลงแล้วข้าใช่คนข้างกายของเขาหรือไม่ แม้แต่โอรสของตนเองยังจำไม่ได้ ข้ายังไม่ทันได้เอ่ยปากพูดอะไร ชายผู้นั้นก็พุ่งเข้ามาทำร้ายข้า แย่จริงๆข้าเจ็บจะตายอยู่แล้วไม่รู้จริงๆว่าเหตุใดในระยะนี้เขาถึงได้หงุดหงิดนัก กูรั่วอวินเลิกคิ้วใบหน้าเผยรอยยิ้มขบขัน เมื่อก่อนเจ้าอ้วนมีร่างหนัก500ชั่ง มาวันนี้เป็นแค่อัจฉริยะระดับกลางๆชั้นไขมันในร่างหายไปจนหมดเกลี้ยงหากผางจือหวงจำเขาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก จริงสิผางหลานนึกเรื่องบางอย่างขึ้นได้ ก่อนพูดต่อไปว่า ข้าแนะนำท่านให้กับเสด็จพ่อแล้ว เขาปรารถนาจะพบเจ้าเพียงแต่เมื่อพบเขาท่านต้องระมัดระวังให้ดีบุรุษผู้นั้นมีท่าทีเช่นโรคจิตความจริงเขาก็ไม่ใช่คนดีอะไร เห็นได้ชัดว่าในใจของผางหลานไม่พอใจต่อบิดาของตนวันนี้เพียงแค่เอ่ยถึงบุรุษผู้นั้น เขาก็รู้สึกปวดแสบขึ้นมาเนื่องๆอดไม่ได้ที่จะหลีกหนีไปให้ไกล หากเวลานี้ผางจือหวงได้ฟังคำพูดนี้ของผางหลาน เกรงว่าแม้จะให้ลงมือสังหารผางหลาน เขาก็ทำได้ลงบุรุษผู้นั้น เหมือนโรคจิต เขาเรียกบิดาของตนเองเช่นนี้หรือ ถึงอย่างไรเขาก็เป็นถึงฮ่องเต้ของแคว้น แม้แต่ศักดิ์ศรีสักนิดก็ไม่เหลือให้เขา อีกประเดี๋ยวพวกเราเข้าวังหลวงกัน อีกทั้งยางหลานข้าขอถามเจ้าสักข้อเจ้าปรารถนาจะเป็นฮ่องเต้หรือไม่ กูรั่วอวินจับจ้องไปที่ผางหลาน สายตาทอประกายประหลัดก่อนจะเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว จนไม่อาจสังเกตได้ทันผางหลานส่ายหน้าปฏิเสธอย่างไม่เสียเวลาคิดฮ่องเต้ ไม่สนใจแม้แต่องค์ชายหกข้าก็ไม่ปรารถนาจะเป็นยิ่งไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งฮ่องเต้ แต่ว่ากูรั่วอวินนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่ดวงตาจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มเป็นฮ่องเต้มีเนื้อกิน อะไรนะทันใดนั้นผังหลานก็เบิกตากว้างก่อนที่จะมีท่าทีโกรธจัดเมื่อครู่ใครไม่ให้ข้าเป็นฮ่องเต้ ใครไม่ให้ข้าเป็นข้าก็จะแย่งกับมันฮ่องเต้ตำแหน่งนี้เป็นของข้าใครก็ห้ามแย่ง คำพูดนี้เกรงว่าทั้งแคว้นเสวียนอู่มีเพียงผังหลานผู้มีความเป็นตัวของตัวเองคนเดียวเท่านั้นที่กล้าพูดออกมาหากมีใครได้ยินวาจานี้ไม่เพียงแค่มีจุดจบต้องจำคุกอาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นกบฏคิดโค่นล้มราชบัลลังก์ ผังหลานเพียงแค่เจ้าคิดจะเป็นฮ่องเต้ข้าสามารถช่วยเจ้าให้ได้รับความสนใจจากตระกูลเซียแต่ข้างกายของเจ้ายังขาดผู้ช่วยทันใดนั้นกูรั่วอวินก็นึกถึงใบหน้าของคนไม่เอาการเอางานที่พบในโรงเตี๊ยมดวงตาของเขาทอประกายบางอย่าง ผู้ช่วยใครผางหลานมองใบหน้างามอย่างงวยงงถามออกไปด้วยความสงสัย องค์ชายห้าในตอนที่พูดออกไปกูรั่วอวินเห็นสีหน้าตกตะลึงของผางหลานอย่างแจ่มชัดไม่แปลกหรอกในเมื่อองค์ชายห้าแค้นเคืองเขามาตลอดบ่อยครั้งที่ตามทุบตีเขาหลายปีมานี้เขาต้องทุกข์ทรมานเพราะเจ้าหนุ่มนั้นมาไม่น้อย ท่านเทพธิดาท่านล้อข้าเล่นอยู่หรือเขาจะเป็นผู้ช่วยของข้าได้อย่างไรพรสวรรค์ของพี่ห้าก็ไม่เลวแน่นอนว่าแต่เมื่อเปรียบเทียบกับท่านถือว่ายังห่างไกลในตอนที่พูดนั้นผังหลันไม่ลืมตอบกลับมาก่อนจะกล่าวต่อไปว่าแต่อุปนิสัยใจคอของเขาไม่ใช่คนดีอะไรข้าชอบกินชอบดื่มเขาชอบเที่ยวหอโคมเขียวเปรียบเสมือนบ้านของเขาเขารักสนุกชอบโอ้อวดอำนาจคนเช่นนี้จะมาเป็นผู้ช่วยของข้าได้อย่างไร กูรั่วอวี่เหลือบมองเขาเล็กน้อยเจ้าคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนกับเจ้าหรือ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเขาข้าก็มองตัวตนที่แท้จริงของเขาออกเกรงว่าในหมู่พวกเจ้าเขาเป็นคนที่ซ่อนเร้นความสามารถของตนเองไว้ได้มิดชิดที่สุด ตอนที่227ร่างที่คุ้นตา 3 ความอดทนอดกลั้นที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ท่าทีที่รักสบายไม่เอางานเอาการของเขานางจะดูไม่ออกได้อย่างไร หากยางหลานเป็นฮ่องเต้ข้างกายของเขาจำเป็นต้องมีผู้ช่วยที่มีความสามารถองค์ชายห้าเป็นตัวเลือกที่ดี เพียงแต่ว่ายังหลานยังมองไม่ออกเขาบีบนวดศีรษะสีหน้าเต็มไปด้วยความงวยงงท่านพูดว่าท่านพี่ห้าปกปิดความสามารถของเขาไว้มิดชิดที่สุด เหตุใดเขาจึงทำเช่นนั้นมีความยากลำบากเรื่องใดที่ไม่อาจกราบทูลเสด็จพ่อได้ เหตุใดจึงต้องแสร้งทำเป็นคนยโสโอหังเจ้าอ้วนผู้นี้ช่างไรเดียงสานักกูรั่วอวินส่ายหน้าไปมาในสมองของผังหลานมีแต่เรื่องการปกครองบ้านเมืองหากไม่มีใครคอยช่วยเกรงว่าถ้าเขากำลังจะถูกคนอื่นขายเขาคงไปช่วยนับเงินด้วย ผังหลานการต่อสู้แย่งชิงในวังหลวงเจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือ หากองค์ชายห้าไม่ปกปิดความสามารถของตนบางทีเขาคงเป็นเหมือนกับพี่ชายคนอื่นๆของเจ้าคงไปยมมาโลกนานแล้วเหตุผลที่พวกเจ้าทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ต่อเป็นเพราะคนหนึ่งเป็นเศษสวะโดยกำเนิดที่เอาแต่ประชดชีวิตอีกคนเป็นคนยโสโอหังไม่เอาการเอางานเจ้าลองตรองดูเถอะหากพวกเขาโดดเด่นไม่มากพอตำแหน่งองค์รัชทายาทจะตกอยู่ที่ใครได้อีก พี่สามสีหน้าของผังหลานเปลี่ยนเป็นขาวซีดก่อนจะเปลี่ยนกลับมามีสีหน้าปกติอีกครั้งเขากัดฟันแน่น แม้แต่เสียงก็สั่นไหวท่านจะบอกว่าการตายของพวกพี่ใหญ่พี่สามและหลินกุ้ยเฟยมีส่วนเกี่ยวข้อง ยังถือได้ว่าเจ้าหนุ่มคนนี้ไม่ได้โง่ดักดานนักความหมายในคำพูดของกูรั่วอวินเมื่อได้ยินเขาก็เข้าใจความหมายของมันโดยทันทีต่อมาไฟโทสะของเขาก็แทบจะพุ่งออกมาจากในอกพูดอย่างดุดันว่าแม้ว่าข้าไม่เคยพบหน้าพี่ใหญ่แต่เขาก็เป็นพี่น้องร่วมอุทรของข้าก่อนที่ข้าจะคลอดเขาก็ตายไปด้วยโรคร้ายที่รักษาไม่หายแต่ว่าข้าจะไม่มีวันลืมกี่วันกี่คืนที่เสด็จแม่ร่ำให้โอบกอดร่างของพี่ใหญ่เอาไว้ กี่วันกี่คืนที่เสด็จพ่อต้องทนเห็นใบหน้าทุกระทมของเสด็จแม่ก็ได้แต่ถ่ายถอนใจไม่หยุด การตายของพี่ใหญ่เป็นความเจ็บปวดไปชั่วพระชนชีพของเสด็จแม่ ข้าจะไม่มีทางยอมปล่อยคนที่ทำให้เสด็จแม่ร้องไห้ ครั้งนี้ผางหลานเดือดดาลเป็นที่สุดหากคนเหล่านั้นทำเรื่องใดๆต่อเขาเขาไม่คิดจะโกรธแต่คนเหล่านั้นกลับสังหารพี่ใหญ่แม้เขาจะไม่มีความรู้สึกผูกพันใดๆต่อพี่ใหญ่แต่ว่าเขาจะไม่สนใจต่อความโศกเศร้าทุกคืนวันของเสด็จแม่ไม่ได้ ใครที่ทำให้เสด็จแม่เศร้าพระทัยมันสมควรตายวางใจเถอะข้าจะช่วยเจ้ากูรั่วอวินตบไหล่ของผางหลานใบหน้าเรียวเล็กปกคลุมไปด้วยประกายของความมุ่งมั่นไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวมองไปเห็นท่าทีที่เต็มไปด้วยความมั่นอกมั่นใจของหญิงสาวในใจของผางหลานก็เริ่มเชื่อนางไม่มีอะไรที่นางทำไม่ได้ หากมีนางอยู่ผู้ที่สมรู้ร่วมคิดทั้งหมดจะต้องเผยตัวออกมา ไปเถอะกูรั่วอวินชักมือกลับมายักไหล่เอ่ยปากพลางเผยยิ้มบางผางหลานกระพริบตาก่อนจะมองไปทางกูรั่วอวินที่เดินนำออกไปทางประตูเขาก็รีบตามไปด้วยกลัวว่าจะถูกนางทิ้งไว้ด้านหลัง ท่านพี่ยี่ท่านรอข้าก่อนในตลาดที่แสนจะคึกคักร่างผอมบางพยายามไล่ตามร่างของบุรุษเบื้องหน้าให้ทันใบหน้าจิ้มลิ้มเต็มไปด้วยความคับข้องและไม่เต็มใจนางกัดฟันแน่นในที่สุดก็ตามทันเสียที ท่านพี่ยี่ครั้งนี้พวกเราออกมาเพื่อตามหาหมอไปรักษาท่านลุงเซียไม่ใช่หรือ เหตุใดเวลานี้ท่านคิดจะไปแดนชิงหลงล่ะเจ้าคะ หลัวลีไม่เข้าใจตั้งแต่เล็กท่านพี่ยี่ผู้มีสุขภาพอ่อนแอเจ็บปวดหลายโรคทั้งยังเคยถูกตรวจดูแล้วว่าไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ได้เกิน15ปีแต่เมื่อ4ปีก่อนบุรุษผู้ที่ร่างกายอ่อนแอมาตลอดแม้กระทั่งจะเดินยังต้องมีคนประคองกลับมาแข็งแรงขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ไม่เพียงเท่านั้นความสามารถในการฝึกพลังยังรวดเร็วขึ้นกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่คนหนุ่มสาวแห่งเทียนเฉิงเพียงแต่ว่านางรู้จักท่านพี่ยี่มาหลายปีหลังจากที่สุขภาพของเขาฟื้นฟูขึ้นมานางก็มองเขาไม่ออกอีกต่อไป ร่างของหนุ่มหล่อแฝงไว้ด้วยความไร้เดียงสาแต่กลับมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างเหลือล้นทำให้นางปรารถนาจะใกล้ชิดเขาอย่างห้ามตัวเองไม่ได้ ตอนที่228ร่างที่คุ้นตา4เมื่อได้ฟังคำพูดของหลัวลีชายหนุ่มที่เดิมทีเดินอยู่ด้านหน้าก็ชะงักฝีเท้า ก่อนจะหันกลับมาดวงตาใสจ้องมองไปยังผู้ที่เดินตามเขาอยู่เบื้องหลังหลัวลีตกตะลึงดวงตาจ้องมองไปยังใบหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มดวงหน้างามเปลี่ยนเป็นสีชมพูระเรื่อเอาเม้มริมฝีปากพูดพลางว่าท่านพี่ข้าเพียงแค่กังวลเกี่ยวกับอาการป่วยของท่านลุงเซียท่านลุงเซียเป็นนายท่านของตระกูลเซียหากเกิดอะไรขึ้นกับเขาตระกูลเซียต้องเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่แน่พวกเราควรรีบไปเชิญหมอเทวดามารักษาท่านลุงโดยเร็วที่สุด ชายหนุ่มอายุประมาณ15ปีมีท่าที่โดดเด่นอย่างยิ่งรูปโฉมของเขาสมบูรณ์พร้อมราวกับเครื่องปั้นดินเผาไร้รอยตำหนิดวงตาของเขาใสบริสุทธิ์จนถึงขั้นผู้ใดพบเห็นล้วนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวั่นไหว ข้าไปแคว้นชิงหลงเพื่อตามมาหาตัวใครบางคน ไม่มีใครสามารถรักษาท่านพ่อได้นอกจากคนผู้นี้ หากเจ้าคิดจะติดตามข้าไปก็อย่าพูดมาก ไม่เช่นนั้นข้าจะส่งเจ้ากลับตระกูลหลัวทันที เมื่อนึกถึงคำพูดที่ได้ยินบนถนน ในใจของชายหนุ่มอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นขึ้นมา เขาสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆจึงสามารถสงบสติอารมณ์ลงได้ แคว้นชิงหลงห้องโถงร้อยเทวากู่รั่วอวิน ท่านพี่เป็นท่านใช่หรือไม่ ในเวลาเดียวกัน ความเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันหากไม่ใช่ท่านข้าคิดไม่ออกว่าเหตุใดหญิงสาวนำกู่รั่วอวินหลังจากฟื้นคืนสติขึ้นมา อุปนิสัยจึงเปลี่ยนไปมากความสามารถของนางแสดงออกให้เห็นอย่างเด่นชัดข้าคิดไม่ออกแล้วว่านอกจากท่าน ในโลกใบนี้จะมีผู้ใดโดดเด่นเช่นท่าน เวลาสั้นๆแค่4 ปีสามารถเติบโตอย่างแข็งแกร่งเช่นนี้ท่านพี่ชาติภพก่อนเพื่อข้าแล้วท่านต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใด เช่นนั้นในชาตินี้หากสามารถตามมาหาท่านจน พบข้าจะเป็นคนที่ปกป้องคุ้มครองท่านใครทำให้ท่านบาดเจ็บแม้สักนิดข้าจะทำให้มันไม่ได้อยู่อย่างเป็นสุข บนถนนกูรั่วอวินกำลังพูดคุยยิ้มแย้มอยู่กับผางหลาน ทันใดนั้นสายตาของนางก็พลันแข็งค้างจับจ้องไปที่ร่างผอมบางตรงหน้า วินาทีนั้นในใจของนางพลันเต้นระรัวขึ้นมา ท่านเทพธิดาเกิดอะไรขึ้นผางหลานมองกูรั่วอวินอย่างแปลกใจ เมื่อจู่ๆนางมีท่าที่เปลี่ยนไปเหมือนกับทำอะไรไม่ถูกแต่ว่านางไม่เพียงไม่ตอบคำถามใดๆทั้งยังพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้เกรงว่าแม้แต่ผางหลานที่อยู่เบื้องหลังก็ยังรู้สึกได้ว่าร่างของนางเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและหวั่นไหว นางมองไปเห็นอะไรเหตุใดจึงทำให้นางที่มีท่าที่นิ่งสงบเกิดความเปลี่ยนแปลงมากมายเช่นนี้ เจ้า ในตอนที่กูรั่วอวินใกล้จะวิ่งไปถึงร่างของใครบางคนที่อยู่เบื้องหน้ารถม้าหรูหราคันหนึ่งพุ่งมาบนถนนด้วยความรวดเร็ว เศษฝุ่นละอองกระเด็นบดบังสายตาของกูรั่วอวิน หลัวลี ข้าจะไปแล้ว ชายหนุ่มสังเกตได้ถึงความเคลื่อนไหวด้านหลัง ในดวงตาใสสะท้อนรอยยิ้มพูดไปว่า หากเจ้าตามมาได้ก็ตามมาเถอะ เมื่อพูดจบร่างของชายหนุ่มกระโดดออกไป ร่างผอมบางราวสายลมพุ่งไปทางนอกกำแพงเมืองด้วยความรวดเร็ว ในเวลานี้เขาต้องการเพียงแค่เดินทางไปถึงแดนชิงหลงโดยเร็วที่สุดเพื่อรีบไปพบบุคคลที่เขาคิดถึงอยู่ทุกวันคืนเพื่อจะบอกนางว่าเขายังมีชีวิตอยู่ทั้งยังสามารถปกป้องนางได้แต่สิ่งที่เขาคิดไม่ถึงคือผู้ที่ในใจของเขากำลังคะนึงหานั้นเวลานี้อยู่ห่างจากเบื้องหลังของเขาไปไม่กี่เมตรพวกเขาถูกกั้นไว้ด้วยรถคันหนึ่งเท่านั้น รถม้าพุ่งมาตัดหน้ากู้รั่วอวินแยกคนทั้งคู่ออกจากกันในตอนที่กู้รั่วอวินกระโดดข้ามรถม้ามานั้นไหนเลยจะมีเงาร่างของชายหนุ่มท่ามกลางฝูงชนแต่ว่านางไม่ได้จำผิดคนผู้นั้นก็คือยี่เอ๋อ เขายังมีชีวิตอยู่เขายังมีชีวิตอยู่จริงๆเซี่ยหลินยอวิน้องชายเพียงคนเดียวของนางตั้งแต่เล็กเพราะร่างกายอ่อนแอจึงไม่อาจฝึกพลังได้จนถูกเซี่ยหมิงไอระยำผู้นั้นดูถูกเหยียดหยามสุดท้ายก็สังหารเขาด้วยความโหดเหี้ยม เหตุการณ์ในครั้งนั้นยังฉายชัดในความทรงจำยิ่งคิดถึงก็ยิ่งเจ็บปวดจนใจแทบแหลกสลาย สิ่งที่ทำให้นางนึกไม่ถึงคือไม่เพียงแค่นางที่ได้กลับมาเกิดอีกครั้งแม้แต่น้องชายก็ยังมีชีวิตอยู่ ยิ่งคิดกูรั่วอวินก็หวั่นไหวจนหลั่งน้ำตาออกมานางไม่ได้ร้องไห้เมื่อเผชิญหน้ากับความเลือดเย็นของเซี่ยหมิงหรือแม้แต่ตอนที่ลู่เฉินทรยศนางนางก็ไม่เคยอ่อนแอแม้จะตายนางก็เลือกที่จะตายอย่างแข็งแกร่ง ดังนั้นนี่เป็นครั้งที่3ที่นางหลั่งน้ำตาครั้งแรกคือตอนที่เกิดโศกนาฏกรรมกับท่านแม่และครอบครัวของท่านตา ครั้งที่สองคือตอนที่ร่างของน้องชายถูกตัดแยกออกจากกันในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ ครั้งที่สามคือเวลานี้ตอนที่รู้ว่าน้องชาวฝอยอของตนยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ยี่เอ๋อเจ้าวางใจเถอะเพียงแค่เจ้ายังมีชีวิตอยู่แม้จะสุดขอบฟ้าสิ้นมหาสมุทรข้าก็จะตามมาหาตัวเจ้าให้พบ